บรรยากาศนาขั้นบันไดนะฮะ ว้าวทุกคน ธรรมชาติจริงๆ สวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้พบกับคอนพาแอ่วนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคน มาลุยป่าครับทุกคนครับผมป่าที่บ้านห้วยหากไม้ใต้นะครับวันนี้ผมเดินทาง ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้านนะครับตรงนี้เราผมจะเดินทุกทุกคนนะครับพาไปยังป่าที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งนะครับนะฮะที่บ้านห้วยหากไม้ใต้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราจะผ่านลำห้วยนะครับอาจจะมีการหาปลานะครับวันนี้นะครับแล้วก็หาของป่านะครับ เราก็จะเดินทางกันนะครับ อันดับแรกเราใช้มอเตอร์ไซค์นะครับขับไปประมาณสักห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็เราจะจอดกันหลังจากจอดก็นะฮะเราก็จะเดินทางกันนะครับเดินด้วยเท้านะครับผมแล้วก็เดินตามลำห้วยนะครับเดินเข้าป่าแล้วก็ อ่า เราจะพบอะไรบ้างนั้น เราจะพบอะไรบ้างนั้นยังไม่รู้นะครับเราต้องตามไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับทุกคนนะฮะ แล้วก็นะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ธรรมชาติที่นี่แล้วก็ของกินของป่าอะไรพวกนี้นะฮะจะมีเยอะมากที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับทุกคนว่าเราจะเจออะไรบ้างนะครับวันนี้ก็มีน้องยุทธนะครับผมน้องยุทธกับอ่าน้องวีนะครับนี่ฮะนี่ครับผู้ติดตามของเรานะครับไม่ใช่ผู้ติดตามนะผู้เดินร่วมเดินทางของเรานะครับนี่นะฮะ
สวัสดีครับ
น้องน้องยุทธกับ
นะครับ
น้องวีนะครับแล้วก็ตากล้องของเรานะครับผม อ่าน้องวินนะครับผมเดี๋ยวเราใช้มอเตอร์ไซค์กันไปกันก่อนนะครับเดี๋ยวตามไปเลยครับทุกคนครับผม
ไป
เดี๋ยวได้เลยเหรอใคร มาแนวเนาะ ทุกคนครับผมตอนนี้ก็ผมขับรถอยู่นะครับ ก็ทางก็ประมาณนี้นะครับผมทางที่เราจะไปที่ป่ากันนะครับเราไปเดินป่ากันนะครับผมข้างล่างนะครับผมขวามือครับผมทุกคนนะฮะเป็นทุ่งนานะครับผม นาฟางหุบขาวนะครับนี่ตอนนี้ข้าวสวยมากเลยนะครับข้างล่างนะฮะ เขียวขจีเลยครับผมหน้าฝนนะครับตอนนี้ วันนี้ทางจะลื่นนิดนึงนะครับทุกคน นี่ครับทุกคนครับผมนี่นะฮะ นะ ตอนนี้เราจะผ่านลำห้วยนะครับผมนี่นะฮะ ลำห้วยตรงนี้นะครับทุกคนนะฮะ นี่ตรงนี้ก็มีลำห้วยหลายสายนะครับที่มาบรรจบกันนะครับผมแต่ แม่น้ำหลักๆนะครับชื่อแม่อมลานนะครับผมแม่น้ำอมลานนะครับทุกคนนะนี่นะฮะ นี่เราต้องขับด้วยความระมัดระวังครับผม ตรงนี้ทางลื่นมากเลยครับทุกคน นี่นะฮะ ทุกคนครับผม เดี๋ยวเราจะจอดรถกันตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ จะเดินทางกันนะครับทุกคนนะฮะ นี่นะฮะเราก็จะเดินทางไปตามเส้นนี้เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวไปเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นที่กั้นนะครับวัวควายนะครับทุกคนนะฮะเพื่อไม่ให้วัววัวควายเข้าไปนะครับ นี่นะ ทุกคน เราเดินมาตรงนี้นะครับก็จะเจอทุ่งนานะครับผมทุกคนนะฮะ นี่ครับทุ่งนานาขั้นบันไดนะครับผมอยู่ในป่านะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมแล้วก็มีกระท่อมนะครับข้างล่างนะครับ กระท่อมกลางป่านะครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่มโตแล้วนะครับผมสวยมากเลยนะครับนี่นะฮะ บรรยากาศบน บรรยากาศบ้านนอกนะครับผม แต่ว่า ธรรมชาติดีมากเลยนะครับอากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะฮะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม บรรยากาศนาขั้นบันไดนะฮะ สวยงามมากๆนี่นะ นี่ก็น้องยุทธนะครับก็รออยู่ ฝั่งโน้นนะครับผม ตอนนี้ น้องวีหายนะครับผม เห็นผีเสื้อไหมครับทุกคน นี่นะฮะ สวยมาก ทุกคนครับเราเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับผม อ่า ผลไม้ชนิดนี้ จะเรียกว่าไงดีครับผม เพราะว่าภาษาไทยผมไม่แน่ใจจะมีไหมนะฮะเดี๋ยวผมรอไปหาคำตอบให้ก่อนแต่ว่าผลอันนี้ก็ยังสุกไม่ค่อยดีนะครับ รสชาติจะเปรี้ยวนะครับตรงนี้จะเปรี้ยวแล้วหวานนิดๆนะครับผมก็ แต่ผมชอบนะครับตัวนี้นะฮะทุกคนนะ นี่นะฮะ จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรด้วยจุด
สัปโป
<laughs> ภาษากะเหรี่ยงนะครับเรียกว่าสับโปโปนะครับภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะฮะว่าชื่ออะไรนะครับผมทุกคนนะฮะนี่นะ อืม อือเปรี้ยวมากนะครับทุกคนนะฮะเพราะว่ายังไม่สุกนะฮะ ต้องรอให้มันสุกก่อนนะครับผมนะฮะ ของกินผลไม้ป่าจะเยอะมากนะครับทุกคนนะฮะนี่ก็ เราเจอ อันแรกนะครับทุกคนนะฮะ บางคนนั้นเอาไปตำนะฮะทุกคนนะฮะตำแล้วก็คั้นน้ำนะครับแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมนะฮะ เพื่อเป็น เครื่องดื่มนะครับทุกคนนะฮะจะทำให้สดสดชื่นนะครับวิตามินซีวิตามินซีสูงนะครับตรงนี้นะฮะสับโปโปนะครับทุกคนนะฮะ ทุกคนครับเราตอนนี้นะฮะเราเข้าไปสู่ นะครับป่าแล้วนะครับผมนะฮะป่าจริงๆนะทุกคนตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นไผ่นะฮะ ไผ่พันธุ์อะไรผมไม่แน่ใจนะไผ่นี้นะฮะ แต่ข้อมันยาวมากเลยนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้คือเขาจะเอาไว้สานนะครับทุกคนนะไผ่ตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าคล้ายๆกับ อ่าเขาเอาน้ำเข้านานะครับทุกคนนะฮะนะฮะข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำนะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ไม้ล้มนะครับทุกคน ตรงนี้จะชื้นมากนะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะครับดูถ้าดูรอบๆนะครับจะชื้นคือเปียกตลอดเวลานะครับ ความชื้นสูงมากนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ทากจะเยอะนะฮะ ไม่รู้วันนี้เราจะเจอทากไหมนะครับ ทุกคน เห็นไหมครับตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็กินได้นะครับผมนี่นะฮะ เป็นดอกนะฮะ นี่ กลิ่นหอมนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ก็เอาไปต้มนะครับทุกคนนะฮะเอาไปต้มแล้วก็ จิ้มน้ำพริกนะครับ อร่อยมากครับผม เป็นตระกูลเดียวกับ ข่านะครับทุกคนนะฮะ ทุกคนเราเจอกบนะครับนี่นะกบ โอ้โห นี่นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหมครับกบตัวกบกบกบอะ กบทุกคนฮะกบ นี่นะพันธุ์นี้จะใหญ่มากเลยนะครับนี่นะฮะ แต่นี่ตัวเล็กนะครับผม นะ นี่คือเขาเรียกว่ากบอะไรนะครับกบ
เดเบอร์
เด็บบือนะครับภาษากะเหรี่ยงนะครับเด็บบือตัวนี้จะใหญ่มากเลยครับถ้าตัวโตเต็มวัยจะใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับผมนี่นะฮะ นะฮะ เอ่อกบตัวนี้จะอยู่ตามแม่น้ำนะครับทุกคนนะฮะ ตัวใหญ่มากอร่อยมากด้วยนะครับผมแต่ว่าตัวเล็กเราไม่จับนะครับเราปล่อยไปดีกว่านะฮะ ทุกคนครับตอนนี้ฝนตกนะครับ เห็นสายฝนไหมครับแต่ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการเดินทางนะครับผมเราต้องลุยกันต่อนะฮะ นี่นะฮะ ทุกคนครับตรงนี้นะฮะ แต่วันนี้ฝนตกนะครับ อ่า หลายๆครั้งที่เดินมาตรงนี้นะครับเราจะได้ยินเสียงชะนีนะครับทุกคนนะฮะ ชะนีจะอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ยินเสียงนะครับ สงสงสัยพักผ่อนอยู่นะครับทุกคนนะ นะดู ขวามือครับผม ที่แม่น้ำนะครับปลาปลาเยอะนะครับทุกคนฮะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพาน้องวีนะฮะจะไป ดำปลานะครับดำยิงปลานะครับผม นี่ครับผม ก็ ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วก็มีความสุขนะครับ เหมือนอ่ามีความสดชื่นนะทุกคนนะฮะ นี่นะครับตอนนี้น้องวีกำลังดำลงไปครับผมกำลังหาปลาอยู่นะครับ คนครับผม อุ้ยอุ้ย เห็นต้นไม้นี่ครับผม สวยมากเลยครับผมชอบมากเลยนะครับผมนี่ นะฮะขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม ต้นสวยนะครับ ในป่า สวยมาก ว้าวทุกคน ธรรมชาติที่นี่สุดยอดจริงๆนะครับนี่นะฮะดูรอบๆครับผมป่าต้นไม้ใหญ่นะฮะ ล่าสุดที่ผมมาตรงนี้นะผมเจอชะนีนะบนต้นไม้ต้นนี้นะทุกคนนะฮะ แต่วันนี้ไม่มีนะครับผมนะฮะ อันนี้ไม่ไม่ได้หลอกนะครับผมนะฮะ ก็ชาวบ้านเจอเจอบ่อยนะครับที่นี่นะครับผมนะฮะเจอชะนีนะครับผม เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม ทุกคนเห็นไหมครับที่นี่จะชื้นมากเลยนะครับผม นี่นะ คือเราเดินป่าไปด้วยได้สำรวจธรรมชาติไปด้วยนะครับและได้เจออะไรเยอะมากเลยนะครับนี่นะฮะต้นเฟิร์นนะครับหลากหลายชนิดนะครับที่ขึ้นตามป่านะครับป่าดิบชื้นนะครับทุกคนนะครับตรงนี้นะครับผม นะครับ นะครับ เราจะเห็นอะไรหลากหลายนะครับตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นเถาวัลย์นะครับทุกคน เยอะมากเลยนะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ ผมน่าจะโดนหนอนนะครับทุกคนนะฮะตอนนี้แมงแมงบ้งนะคันมากเลย นะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผม ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินอ่าผมอยากปีนขึ้นไปดูนะครับว่ามีอะไรข้างบนบ้างนะครับผม แล้วโบโดหน่อยไหม
那得到了去了。
ต่อเลย
那个不用他来他们干。
เออ
你你听，
หัวเขาอะไร ทุกคนครับผม
蹦蹦。
เราเจอแมงบ้งครับแมงบ้งคืออะไรครับผม แมงบ้งคือหนอนผีเสื้อนะฮะ เป็นหนอนนะครับทุกคนนะฮะอย่าได้แตะมันเชียวนะครับผม แตะมานี่คันแน่นอนนะครับเมื่อกี้โดนไปแล้วนะครับนี่ฮะทุกคน นี่นะที่ผมโดนเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ นะเป็นเป็นเป็นตุ่มขึ้นมานะครับนี่นะ
那个不有的。
นี่นะฮะ มีทุกคนแล้วก็มีนี่ตัวหนึ่งนะครับนี่นะข้างล่างนี่นะครับ ช่วงหน้าฝนจะเยอะมากนะครับทุกคนนะนี่นะ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ นะครับ เยอะมากนะครับต้องระวังด้วยนะครับผม ทุกคน ดูสะพานนี่ก่อนครับผม มีตะไคร่น้ำขึ้นด้วยนะฮะต้องเดินแบบระมัดระวังมากเลยนะครับผม ถ้าตกลงไปก็ตัวใครตัวมันนะครับนี่นะฮะลื่นมากนะครับ ทุกคนครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่กลางหุบเขาเลยนะครับผมทุกคนนะฮะ นี่ก็เป็นนาขั้นบันไดนะครับนี่กระท่อมเดี๋ยวเราจะไปนั่งพักกันที่กระท่อมก่อนนะครับผมทุกคนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนาขั้นบันไดตรงนี้นะครับสวยมากๆเลยทุกคนนะฮะ ตามมาเลยครับผม นี่ฮะทุกคน อ่าเห็นไหมครับตรงนี้นะครับผม เป็นลูกอ่า อันนี้กินได้นะครับทุกคนนะฮะยังไม่สุกนะครับผม ถ้าสุกก็จะออกดำๆแดงๆนะครับอันนี้จะหวานๆนะครับ อาจจะฝาดเล็กน้อยนะครับผมนะ อันนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับจะขึ้นตามริมน้ำนะครับผมต้นนี้นะฮะ โอเคเราไปดูนาขั้นบันไดเลยครับทุกคน เมื่อไร โอ้ได้ อ๋อต้นหนอกอะ ทุกคน โอ้ครับมาดูนาขั้นบันไดตรงนี้ครับผมโอ้โห สวยมากเลยครับ นะฮะข้างบนก็จะปลูกข้าวไร่นะครับทุกคนนะครับเป็นไร่หมุนเวียนนะครับผมนะฮะเห็นอ่า ก้อนเมฆนะครับไอนะครับผมเป็นหมอกนะที่ลอยผ่านฝั่งโน้นนะครับสวยมากเลยครับผม ทุกคนสดชื่นมากเลยครับผม เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูรอบๆนะครับผมธรรมชาติที่นี่นะฮะเดี๋ยวรอบๆเลยครับผม สุดยอดจริงๆ ทุกคนครับตอนนี้ฝนตกนะข้างนอกนะครับก็เลยมาพักที่กระท่อมนะครับผม นั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เราก็จะลุยกันต่อนะครับวันนี้นั่งกิน ขนมก่อนนะครับ ทุกคนนะครับผม อ่านี่ กระท่อมนะครับ ก็สำหรับ ทำกับข้าวกินข้าวนะครับผมฝั่งโน้นก็จะเป็นเตานะครับผมนี่นะ เตาที่ ไว้ทำกับข้าวนะครับทุกคนนะฮะ ถ้าทุกคนเห็นนะครับตรงนี้จะทึบมากเลยใช่ไหมครับผม เพราะว่า ลมแรงนะครับผม ลมแรงคือเราต้องทำให้มิดชิดนะครับผมถ้าไม่มิดก็คืออยู่ไม่ได้เลยครับผม นะครับจะหนาวมากนะครับลมจะแรงมากนะครับก็เลยทำมิดชิดนะครับตรงนี้นะครับผม ครับผมทุกคนครับผมก็ การเดินทางของวันนี้นะครับก็ คือที่จริงอ่ะผมอยากจะไปต่อนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับก็เลยไม่ไม่ได้ไปต่อนะครับที่จริงก็มีน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมคุยกับน้องบีนะครับว่าจะจะไปกันแต่ว่าฝนตกหนักมากก็เลยไม่ไหวนะครับ คือเมื่อกี้ก็ไปหลบอยู่ที่กระท่อมแล้วก็ เดินทางกลับนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวเราไปกันคราวหน้าดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกเยอะจริงๆครับทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเราเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมกับคอนพาแอ่วครับทุกคนครับผมขอบคุณครับ